สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะหรือคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือ support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะนะคะเมื่อ support แล้ว add ไลน์มาหาแม่หมอนิดนึงนะคะแม่หมอจะให้ของสมนาคุณให้นั่นเองนะคะมาค่ะทุกคนเช้านี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรอยากจะชี้แนะอยากตักเตือนคุณในเรื่องใดทำไมแม่หมอไม่พูดเรื่องafter shock อะไรก็ตามแต่นะคะแม่หมอคิดว่านะคะการที่เราพูดนะคะเรื่องที่แบบว่ามันทำให้คุณเป็น after shock มันก็บอกเลยว่า after shock ยิ่งเราไปพูดเรื่อง after shock ใช่ไหมคะทุกคนเหมือนเราเอาตะปูไปตอกฝังแบบนี้ค่ะมันก็ยังอยู่ในจิตใจเราเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดนะคะเราจะศึกษาเราจะเรียนรู้ด้วยกันนะคะทุกคนค่ะเรื่องแผ่นดินไหวอะไรก็ตามนั่นเองนะคะคุณโชคดีที่วันนี้คุณตื่นขึ้นมานะคะแล้วได้กลับบ้านตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วคุณได้ไปทำงานตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วคุณได้ดูคลิปแม่หมอแบบมีความสุขนั่นเองหลายๆคนเขาไม่มีโอกาสตื่นก็มีนอนไปแล้วหลับไปเลยอย่างเงี้ยค่ะคิดแบบนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยมนะคะชีวิตของคนเรามี24ชั่วโมงใช้ชีวิตรักชีวิตของตัวเองนั่นเองค่ะมาค่ะทุกคนค่ะวันนี้ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะคลิปนี้มาเพื่อแนะนำและตักเตือนคุณให้คุณได้รับรู้เรื่องใดให้คุณเข้าใจชีวิตของคุณ360วันนะคะคลิปนี้มาเพื่อตักเตือนนะคะและแนะนำคุณนะคะในทุกๆเรื่อง360วันที่คุณมีชีวิตอยู่หรือ365วันก็ได้นั่นเองนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่มาค่ะนะคะคลิปนี้มาเพื่อบอกและนะคะแนะนำคุณนะคะในเรื่องใดบ้างนะคะและนะคะอยากจะช่วยคุณผ่อนคลายถ้าคุณอ่อมคุณยมในวันนี้ให้คุณรู้ไว้นะคะว่าเมื่อวานนี้มันผ่านเรื่องอะไรมาบ้างนั่นแหละค่ะเหมือนโควิดที่เราเจอใหม่ๆโควิดมาเพื่อสอนให้เราเข้าใจนะคะตัวเองให้เราเข้าใจว่าอย่าใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะณตอนนี้ไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรคุณคะอยากจะแนะนำอะไรคุณให้ออกมาเลยค่ะ มีทั้งดีมีทั้งร้ายถามว่ามีดีและมีร้ายในร้ายมีดีในดีมีร้ายคุณกำลังจะได้หลุดออกจาก comfort zone จากนะคะจากอะไร comfort zone เรื่องอะไรคะไพ่แนะนำว่าให้คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนี่คือ King of Swords นะคะคุณเป็นคนเก่งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วคุณเตรียมรับเลยค่ะคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนเหมือนนะคะชีวิตคุณ เขาเรียกว่าถูกขังในเหล้าในเขาเรียกว่าอะไรนะที่ใส่ไวน์ค่ะบรรจุไวน์ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะนะคะแล้วตอนนี้คุณได้หลุดพ้นแล้วคุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆแต่การหลุดพ้นครั้งนี้ให้คุณได้เข้าใจคิงถือดาบหมายถึงว่าอะไรคะคุณเป็นคนแน่วแน่คุณเป็นคนรักความยุติธรรมและทำสิ่งไหนคุณอยากทำสิ่งไหนคุณอยากทำอะไรไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงให้คุณคิดไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อนมีแผน A แผน B แผน C นะคะอย่ามีแค่แผนเดียวนั่นเองนะคะทุกคนเขาเรียกว่า PDCA มีแผนนะคะแผน A แผน B แผน C ให้กับชีวิตอย่าใช้ชีวิตแบบประมาทนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเราขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ King of Wands นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือคุณที่มีครอบครัวนะคะถ้าคุณผู้หญิงเป็นคนโสดนะคะเป็นคนโสดแต่คุณมีความเก่งเหมือนผู้ชายก็ได้นี่คือ King of Wands King of Swords และ King of Wands หมายความว่าเรื่องธุรกิจการงานของคุณที่คุณศึกษาณตอนนี้คุณได้เดินมาถูกทางแล้ว นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถึงจะขึ้น King of Wands บางคนบอกแม่หมอมันขึ้น King of Wands บางทีเวลาแม่หมอเปิดไพ่ส่วนตัวมันก็ขึ้น King of Wands เหมือนกันค่ะนะคะเปิดไพ่ส่วนตัวของตัวเองยังขึ้น King of Wands King of Swords เลยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ยึดติดนะคะนี่คือแต่ว่าตัวของคุณนะคะให้คุณมุ่งมั่นพัฒนาคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเลยนะคะเป็นผู้ชายนะคะถ้าคุณตอนนี้คุณกำลังมองหานะคะ passion ที่ดีๆตอนนี้คุณลงแรงลงมือศึกษาอะไรบางอย่างที่มันจะนำพาให้ชีวิตคุณก้าวไปสู่อนาคตข้างหน้าที่สดใสนั่นเองแต่คุณก็ต้องระวังไพ่ออกมาเตือนคือ5เหรียญระวังอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยอย่าใช้เงิน สุรุ่ยสุร่ายนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิง นี่ไงคะผู้หญิงออกมาแล้วนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณพร้อมที่จะ support สามีของคุณนะคะถ้าคุณแต่งงานแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่แต่งงาน คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งข้าราชการนะคะ ระดับ 40 41 42 หรืออะไรก็ตาม และถ้าเป็นผู้ชาย คุณก็จะได้ย้ายเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดของที่สุดเลยค่ะ ถ้าเป็นผู้ชาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีอายุไม่สามารถมีลูกได้ ครอบครัวลูกชายของคุณหรืออะไรก็ตามแต่จะนำพาความสุขมาให้คุณนั่นเองค่ะ DM นะคะ DM Page นั่นเองนะคะ ความสุขของคุณ คุณเป็นคนที่มีเมตตากับทุกคน ใครมาขอความช่วยเหลืออะไรคุณก็ให้ทุกคนจริงไหมคะ ไม่ว่าเขาจะมาขอเล็กขอน้อย คุณไม่เคยคิดไตร่ตรองเลยว่า เอ้ย คนนี้สมควรได้หรือไม่สมควรได้ คุณเป็นคนที่โคตรมีน้ำใจเลย นี่คือนางเอกนั่นเองนะคะ นี่คือความเป็นแม่ ลูกต่อให้ลูกนิสัยไม่ดีขนาดไหนนะคะ พอรู้ว่าลูกต้องการอะไรแม่ก็พร้อมที่จะ support ลูกนั่นเอง นี่คือ The Empress นั่นเอง แต่คุณเมื่อคุณเป็นผู้ให้แน่นอนการเป็นผู้ให้ ความเป็นผู้ให้นี่แหละค่ะ มันจะสนอง need มาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะกลับเข้าสู่หาคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Knight of Swords ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ไพ่ออกมาเตือน 5 เหรียญ แต่ว่านะคะ การงานธุรกิจของการงานของคุณเมื่อนะคะ เมื่อคุณได้ศึกษาตำราและลงมือทำแล้ว งานของคุณมันจะมาเร็วมาก แต่ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายให้ระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้นค่ะ เพราะหน้าไพ่เปิดครั้งแรกคือ King of Swords นั่นเองนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ เพราะการเป็นผู้นำมันจะต้องเป็นคนที่กล้าตัดสินใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้น ส่วนเรื่องเอกสารการงานคุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่แล้ว เพราะว่าคุณเป็นคนที่นักวางแผนชั้นเยี่ยมนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ คุณจะกลัวอะไรไปเล่า นี่คือ8เหรียญ คุณเป็นคนมุ่งมั่นพัฒนา สมมุติว่าสินค้าของคุณแบรนด์ของคุณหรืองานที่คุณทำได้รับมอบหมายหรืออะไรก็ตาม เมื่อคุณได้ทุ่มเทไปแล้วนะคะ เมื่อคุณได้ทุ่มเทไปแล้ว สมมุติว่าคุณเป็นลูกน้อง คุณได้ทุ่มเทงานนี้ หัวหน้าก็จะมีความไว้ใจคุณเชื่อใจคุณ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เมื่อคุณลงมือลงแรงไปแล้ว ครอบครัวของคุณก็จะเชื่อในฝีมือของคุณ คุณเป็นนักพัฒนา เมื่อคุณพัฒนาผลิตภัณฑ์ของคุณให้ดีมากกว่าคนอื่น แล้วมีเหรอคะว่าคุณจะไม่หลุดพ้นความขาดแคลน ใน8เหรียญจะไม่มีถ้าได้8เหรียญจะไม่มีพจนานุกรมคำว่าขาดแคลนอยู่ในชีวิตคุณอีกต่อไปค่ะนะคะบางคนบอกว่าผมตกงานอยู่หนูตกงานอยู่เราตกงานอยู่นะคะถ้าตกงานมองหางานสิคะงานออนไลน์มีเยอะแยะตอนนี้นั่นเองเงินอยู่ในอากาศค่ะนะคะป้าขายพวงมาลัยยังกล้าขายถ้าเราไม่ลดอีโก้นะคะถ้าเราลดอีโก้ลงนะคะชีวิตเราจะสบายขึ้นเป็นร้อยเท่านั่นเองเพราะชีวิตของคนเราไม่แน่ไม่นอนเราบอกเสมอนะคะทุกคนแล้วคุณก็ต้องนะคะภาคภูมิใจตัวคุณด้วยเพราะว่าคุณได้เข้ามาแล้วคุณช่วงนี้เราจะพูดเสมอว่าให้สร้างฐานบุญนะสร้างฐานบุญนะสร้างฐานบุญนะเพราะบางที กรรมหนักๆของคุณมันก็จะได้ทุเลาเบาบางลงนั่นเองนะคะและที่สำคัญดาวเกตเพิ่งย้ายเข้าราศีสิงห์เพิ่งย้ายเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่านี่แหละกฎธรรมชาติไม่มีอะไรจะมาทำให้กฎธรรมชาติเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนนะคะนี่คือการนอนไม่หลับบางคนมีความเป็นกังวลนอนไม่หลับนะคะเนี่ยค่ะการนอนไม่หลับนะคะนอนไม่หลับระวังโรคป่วยอะไรนอนไม่หลับนะคะถ้าใครอยู่คอนโดก็ระวังนะคะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะนะคะแค่รักษาสุขภาพแค่นั้นเองสำหรับนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะดูแลสุขภาพให้ออกมาเตือนอย่าหักโหมงานหนักมากเกินไปนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงงานมันมีเงินมันมีแต่คุณก็อย่าทุ่มเทถึงขนาดแต่ต้องเอาแบบว่าโอ้โหเอาเป็นเอาตายจนลืมรักษาสุขภาพคนเรามันจะต้องมีEQ PQ SQ นะคะ IQ 4 4Q เข้าด้วยกันคุณเห็นไหมคะคนเบ้งต่อให้เขาฉลาดขนาดไหนเขาไม่มีนะคะวินัยในการรักษาสุขภาพสุดท้ายเขาก็ป่วยตายแต่สุมาอี้เขามีวินัยในการ เรียนรู้ตัวเองมี IQ มี EQ มี PQ มี SQ อยู่ในตัวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้อายุคุณยืนยาวคุณก็ต้องออกกำลังกายรักษาสุขภาพนั่นเองค่ะนะคะเพราะไม่มีอะไรจะสอนคุณได้เท่ากับตัวคุณเองไม่มีอะไรจะรักคุณเท่ากับตัวคุณเองนั่นเองนะคะอย่ารอให้ใครมาซื้อดอกไม้ให้คุณอย่ารอให้ใครมาบอกค่ะว่าคุณต้องคุณต้องออกกำลังกายนะคุณต้องทานข้าวนะไม่เอาค่ะนับจากนี้วันนี้เมื่อวานนี้คุณได้เห็นเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์แล้วนะคะนั่นคือคุณได้ชีวิตใหม่นี่คือชีวิตที่2ของคุณทำไมถึงบอกว่าชีวิตที่2ของคุณคะเพราะคุณได้ผ่านช่วงโควิดมาแล้วช่วงโควิดนั่นคือชีวิตที่1ของคุณ ชีวิตที่2ของคุณเพราะชีวิตแรกของคุณคือคุณเกิดมานั่นเองแล้วชีวิตที่2คุณได้ผ่านวิกฤตช่วงโควิดมาแล้วนี่คือเมื่อวานนี้นะคะชีวิตที่3นะคะคุณจะเป็นแมว9ชีวิตให้ได้เลยใช่ไหมคะ คุณนี่คือแมวเก้าชีวิตนะคะ คุณจงภูมิใจนะคะ คุณคือแมวเก้าชีวิตนั่นเองนะคะ ที่ผ่านเรื่องเลวร้ายแบบนั้นมานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณจะกลัวอะไรคุณจะกลัวอะไรเล่านะคะ เพราะว่าการงานธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ มันกำลังจะนำพาความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้าน แสนล้านมาให้คุณนั่นเอง King นะคะ King of Cup นะคะ คุณเป็นที่ปรึกษาได้นะคะ ลูกน้องของคุณหรือบริวารของคุณเนี่ยให้ความเคารพนับถือคุณมาก คุณจะไปเจรจาต่อรองกับใคร เงื่อนไขอะไรนะคะ คุณจะสำเร็จ คุณไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดล่วงหน้าว่าเขาจะเป็นอย่างงู้น เขาจะเป็นอย่างนี้ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เก่งกว่าคุณ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจในตัวเองได้เลยค่ะ เพราะคุณคือคิงถือถ้วยนั่นเองนะคะ คิงถือถ้วยคือคิงที่มีการเจรจาเป็นนักธุรกิจชั้นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ในการต่อรองโปรเจกต์ต่างๆต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้ดีลงานกับต่างประเทศนะคะ หรือว่าทำ relationship กับชาวต่างชาติ หรือคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่ถ้า นะคะ คุณจะได้เดินทางไกลแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิง คุณอาจจะเจอเนื้อคู่ ถ้าใครยังไม่มีเนื้อคู่เร็วๆวันนี้ 360 วันนี้ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นคนชาวต่างชาติ หรือคนแดนไกล หรือคนมีอายุมากกว่าคุณที่มีฐานะโคตรร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ร่ำรวยของแต่ละคนอย่างเช่น ผู้ใหญ่บ้านกำนันปลัดอย่างนี้ก็ร่ำรวยนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือ The Emperor การงานของคุณธุรกิจที่คุณวางไว้มันจะสำเร็จภายในปีนี้ให้คุณลงมือทำได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ 6นะคะ 6 ดาบ 6 ดาบ 9 พัฒนาตัวเองค่ะนะคะ ออกไปสู่สิ่งที่มันจะต้องทำให้คุณได้เรียนรู้ คุณเก่งอยู่แล้วนะคะ คุณเก่งอยู่แล้วในองค์กรของคุณ แต่คุณจะทำยังไงให้คุณเก่งระดับชาติ ระดับประเทศ ระดับนอกประเทศ นั่นเองนะคะ พัฒนาตัวเองอย่าให้หยุดหย่อนนะคะ คนที่มีความสามารถ คนที่มีทักษะนะคะ ที่หาตัวจับยากนั่นแหละค่ะ คนคนนั้นแหละค่ะ จะเป็นผู้ number one ค่ะ เหมือนคุณนี่แหละค่ะนะคะ 6 ดาบคือการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะ อย่าหยุดอยู่กับที่นะคะ อย่ากินของเก่านั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ สี่เดี๋ยวนะคะ โอเคนะคะสี่ถ้วยบางสิ่งบางอย่างให้รู้จักรอสี่ถ้วยคือบางสิ่งบางอย่างให้รู้จักรอเย็นให้พอรอให้เป็นพัฒนาตัวเองช่วงจังหวะชีวิตบางสิ่งบางอย่างที่คุณลงมือทำสมมุติว่าคุณทำเดือนแรกมันยังไม่ประสบความสำเร็จห้ามหยุดทำให้ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วนะคะไม่มีคำว่าแพ้ในพจนานุกรมของคุณนั่นเองคุณเห็นไหมคะว่า ลอเรน บัฟเฟิลส์นะคะเขาเป็นนักลงทุนชั้นเยี่ยมเขาจะไม่นะคะเร่งชะตาหรือเร่งจังหวะชีวิตในการนะคะในการเป็นผู้นักลงทุนเขาจะค่อยๆกินค่อยๆกินเหมือนคุณเล่นหมากรุกของชีวิตนั่นเองนะคะเย็นให้พอแล้วรอให้เป็นนั่นเองนะคะเวลาเราเล่นหมากกระดานหรือหมากรุกเราจะต้องคิดวิเคราะห์เพื่อจะให้เราชนะเดินเกมเป็นผู้เดินเกมไม่ใช่ผู้เล่นเกมนั่นเองต่อค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมาบอกคุณมาเกื้อหนุนคุณเพื่อแนะนำให้คุณเข้าใจในทุกเรื่องราวณช่วงนี้เหมือนคุณได้เปิดไพ่ส่วนตัวเลยค่ะนะคะกองสำรับนี้เหมือนคุณได้เปิดไพ่ส่วนตัวฟรีๆเลยค่ะต่อค่ะ ทุกคนทุกคนทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ Queen of Cup นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเหมาะสมแล้วที่จะได้สามีที่นะคะสามีที่ดีสามีคุณนี่เป็นสามีที่หล่อที่เพียบพร้อมที่เก่งนะคะเก่งเหนือเหนือคุณนั่นแหละค่ะแต่คุณเป็นคนที่นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเพศแม่สูงนะคะเป็นนางเอกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะคุณจะต้องนะคะเดินเคียงข้างสามีไปด้วยกันถ้าใครมีสามีนะคะคุณจะต้องเดินเคียงข้างสามีให้กำลังใจสามีแล้วค่อยค่อยคุยกันเพราะว่าเรื่องบางเรื่องสามีเขาก็ไม่กล้าบอกคุณก็ได้คุณลองถามเขาดู คนเราเมื่อคุณแต่งงานกันแล้วเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันบางทีผู้ชายคุณก็ไม่กล้าบอกภรรยาถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้วให้คุณเปิดเผยเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างกับภรรยาของคุณแล้วปรึกษาแล้วอาจจะเป็นคำตอบช้อยที่ดีที่สุดของคุณที่คุณยังไม่เคยได้รับช้อยนี้ก็ได้นั่นเองนะคะคุณภรรยาก็เหมือนกันนั่นเองภรรยาของคุณพร้อมที่จะ support คุณอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดเราบอกเลยคุณปรึกษาแม่คุณก็ได้นั่นเองค่ะนะคะถ้าคุณเป็นคนโสดนะเป็นผู้ชายนะคะคุณปรึกษาแม่คุณพี่สาวอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงที่อยู่ข้างๆคุณคุณมีดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองถ้าเป็นผู้ชายนะคะปรึกษาแม่พี่สาวคนที่เป็นผู้หญิงคนที่คุณไว้ใจนั่นแหละค่ะแล้วเขาจะเคียงข้างคุณแล้วเขาจะนำพานะคะความโชคดีสิ่งที่คุณมันอึดอัดคุณร้องไห้ได้นะคะผู้ชายไม่ใช่ว่าร้องไห้ไม่ได้เพราะคุณทุกคนเกิดมาคุณมีเสียงร้องไห้มาพร้อมกับเสียงร้องไห้เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาก่อนที่คุณจะมาเกิดพอคุณออกมาจากท้องแม่สิ่งแรกที่คุณ มีเสียงคือเสียงร้องไห้ของคุณ เพราะฉะนั้นร้องไห้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนเวลาไหน ถ้าคุณอยากร้องไห้แล้วอายคนอื่นไปร้องในห้องน้ำหรือที่นอนหรืออะไรก็ได้ค่ะ ไม่ว่าสำหรับคุณผู้ชายนะคะ เพราะเราก็รู้ว่าผู้ชายเขาสร้างมาให้เป็นคนที่เข้มแข็งนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ณ ช่วงเวลานี้โอกาสของคุณมาถึงแล้ว 360 องศา ดวงชะตาชีวิตของคุณ ณ ช่วงนี้คุณจะ balance เรื่องรายรับรายจ่าย มีเงินจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้องแน่นอนค่ะนะคะ บัญชีงบดุลงบกำไรขาดทุน balance กันค่ะนะคะ แล้วได้กำไรนิดหน่อยนั่นเองนะคะ คุณจะไม่ขาดสภาพคล่องนะคะ กิจการของคุณจะไม่ขาดสภาพคล่องหรือนะคะ ถ้าใครรับราชการกำลังเปลี่ยนผ่านเย็นให้พอรอให้เป็นต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 และทุกสิ่งทุกอย่างถ้า เราบอกแล้วไง ถ้าคนมีครอบครัวดวงคุณจะเกื้อหนุนกัน แล้วคุณจะได้แต่งงาน นี่คืออะไรคะ นี่คือ10ถ้วยนะคะ แล้วก็นี่ Empress The Emperor เป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมี คุณมีสามีที่โคตรรวย รวยแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณมีภรรยาที่พร้อมจะ support ที่เขาเป็นคุณหนู เกิดมาก็ลุกคุณหนูเลยนะคะ ลุกคุณหนูอาจจะไม่ใช่คุณหนูก็ได้ แต่นี่เป็นคุณหนูเลยค่ะนะคะ เป็นผู้หญิงหาเงินเก่งเก่งงานบ้านงานเรือนรวย ยิ่งได้สามียิ่งรวยนั่นเองนะคะ ชีวิตคุณกำลังจะมีความสุขมากขึ้น และบางคนจะได้แต่งงานภายในปีนี้แหละค่ะนะคะ นี่คือดวง 360 องศาของชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ครอบครัวของคุณกำลังจะมีความสุข มันก็มีความสุขอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่มันก็มีเจออุปสรรคปัญหาเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกหรือบอกใครไม่ได้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Page of Swords นะคะ เรื่องบางเรื่องคุณเห็นไหมคะ Page of Swords เนี่ยคุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว เพราะฉะนั้นนะคะ ดีที่คุณมีภรรยาหรือว่ามีคู่คิดคู่ครองคอยนะคะคอยเขาเรียกว่าคอยปรึกษาซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวแล้วคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น เพราะคุณเป็น The Emperor ใครพูดอะไรคุณจะเป็นคนที่โคตรมีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นฟังภรรยาบ้างก็ดีนะคะ เพราะคุณเป็นคนใจร้อนแล้วมีทิฐินั่นเอง มีความเก่งมีอีโก้อยู่ในตัวถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือ The Magician นะคะ พลังอำนาจคุณเป็นคนนักทดลองนักวิทยาศาสตร์ได้เลยค่ะ เป็นนักทดลองนักวิทยาศาสตร์คุณคือ คุณมี sixth sense อยู่ในตัวจงนำ sixth sense เชื่อได้ว่าคลิปนี้นะคะ จะส่งผลให้คุณได้รับการเงินการงานสิ่งดีๆ แน่นอนค่ะ เพราะมันขึ้น The Magician นั่นเองนะคะคุณคือแม่เหล็กแห่ง แห่งการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คุณคิดอะไร คุณก็จะได้ดั่งตามที่คุณปรารถนา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 The Hermit เรียนรู้เข้าใจตัวเอง ยิ่งคุณได้เห็นไพ่ตรงนี้ คุณจะได้เลิกอ่อมเลิกยม คุณไม่อ่อมไม่ยมแล้วค่ะนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าใครเจ็บป่วยอยู่นะคะ ป่วยเล็กป่วยน้อยป่วยใหญ่ก็ตาม ให้ไปหาหมอแล้วคุณจะได้เจอหมอที่ แล้วทำตามที่หมอบอก แล้วที่เป็นโรคคุณก็จะหายจากโรคนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ The Hermit การเรียนรู้เข้าใจตัวเองก่อนที่อยากจะให้คนอื่นมาเข้าใจ คุณต้องเข้าใจตัวเองว่าคุณอยากประสบความสำเร็จอะไร ชอบอะไรให้ลงมือทำตรงนั้น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ นี่คือดวง 360 องศาของคุณมาบอก นี่คือไพ่ส่วนตัวของคุณนั่นเองค่ะ และนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาชี้แนะให้คุณนำความสามารถของคุณออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ปีนี้เป็นปีของคุณ คุณคือแมวเก้าชีวิตเราพูดเลย เพราะคุณผ่านโควิดมาแล้ว และคุณก็ผ่านวันที่ 28 after shock มาแล้ว เพราะฉะนั้นขอบคุณชีวิตที่วันนี้คุณได้มาฟังคลิปดีๆนะคะ คลิปดีๆของหลายๆคนหลายแม่หมอพ่อหมอหรือได้เสพข่าวที่ดีๆนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ต่อค่ะ Page of Wands ขอบคุณค่ะ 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 แล้วการงานของคุณนับจากนี้นะคะ การงานของคุณ คุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการงานของคุณเลยค่ะ เพราะนับจากนี้ปัญหาอุปสรรคจะไม่มี แต่ที่จริงมันก็ไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าคุณเข้าใจตัวเองแล้ว ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณเข้าใจและอย่าใช้อารมณ์ร้อน ปัญหาเรื่องขาดแคลนกำลังจะหมดไป และก็อย่าเป็นกังวลใหญ่อย่าใส่เสื้อกันหนาวในหน้าร้อนนั่นเองนะคะ เป็นความกังวลมากเกินไปนั่นเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆธุรกิจการงานของคุณนะคะ Page of Wands นะคะ เด็กถือนะคะ เด็กถือไม้เท้านั่นเองนะคะ เหมือนตอนนี้คุณรอระยะเก็บเกี่ยวเงินของคุณนั่นเองนะคะ ธุรกิจผ่านโปรแล้ว ผ่านความสำเร็จโปรเจกต์ของคุณผ่านโปรแล้วนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Death ความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะคะ ฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้ว มันอาจจะจบลงช่วงดวงเมืองเปลี่ยนก็ได้ช่วงนี้เราบอกเลยถ้าคุณรู้สึกติดขัดอะไร คุณขอบคุณวันนี้เลยค่ะ ที่คุณได้ลืมตาได้มีข้าวทานหรืออะไรต่างๆ คุณนี่แหละคือแมวเก้าชีวิต The Death นะคะ จุดพลิกผันมาแล้วนะคะ จุดจบความอ่อมความยมความขาดแคลนได้จบสิ้นแล้วนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกนับวันนี้นับตั้งแต่คุณได้มาเจอเตรียมตัวรับความสุขนะคะนี่คือ10ถ้วยแล้วก็9ถ้วย9ถ้วยคือความมั่งมีสีสุขคุณจะไม่อ่อมคุณจะไม่ยมคุณจะมีแต่ความสุขความสุขความสุขเหมือนแม่หมอนี่แหละค่ะทุกคนนะคะเหมือนชื่อช่องนี่แหละค่ะทุกคนค่ะนี่คืออะไรคะ9ถ้วยนั่นเองนะคะแล้วความอุดมสมบูรณ์คุณมีทั้ง9ถ้วยคุณมีทั้ง10ถ้วยนะคะครอบครัวของคุณบริวารของคุณก็จะมีความสุขไม่ใช่ว่าคุณจะมีความสุขแค่ครอบครัวของคุณบริวารพี่น้องญาติต่างๆของคุณก็จะมีความสุขด้วยเพราะคุณเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทั้งญาติพี่น้องบริวารญาติห่างญาติไม่ห่างคุณก็เอื้อเฟื้อไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณเป็นคนที่รักครอบครัวคุณมากคุณเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ญาติพี่น้องของคุณมากๆเลยต่อค่ะ High Priestess นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นคนให้อยู่แล้วคุณเป็นคน support ครอบครัวอยู่แล้วนั่นเองนะคะแล้วถ้าเป็นผู้ชายเราบอกเลยว่าภรรยาคุณจะกลับมาสวยมาสาวแต่ถ้าเป็นผู้หญิงโสดคุณจะสวยคุณจะมีออร่ารัศมีคุณจะเปล่งปลั่ง The High Priestess นั่นเองนะคะทุกคนแต่ถ้านะคะใครที่แบบมีลูกสาวลูกสาวคุณจะนำข่าวดีมาให้คุณนั่นเองนะคะใครที่มีลูกสาวเป็นสาวแล้วนั่นเองนะคะทุกคนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะการงานของคุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วการงานลูกสาวของคุณ หรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละค่ะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานไม่ว่าคุณจะผู้ชายหรือผู้หญิงยิ่งทำด้วยกันยิ่งประสบความสำเร็จความขาดแคลนปิดไปเลยค่ะเพราะอะไรคุณคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่อยู่แล้วคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแน่นอนค่ะนี่คือไพ่ของคุณ360องศาคือไพ่ของคุณ อย่างแท้ทรูนาฬิกาของคุณนาฬิกาชีวิตคุณหมุนมาให้ความสุขให้กับคุณยิ่งคุณพัฒนาตัวเองนะคะไพ่แทบจะไม่มีไพ่ร้ายเลยนั่นเองนะคะและมีแต่ไพ่ดีๆการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงโด่งดังนะคะกว้างไกลทั้ง Import ทั้ง Export หรืออะไรก็ตามคุณอยากทำอะไรณช่วงเวลานี้ปีนี้ลงมือทำอย่าได้แต่คิดเงินไม่มีหรอเงินไม่มีเดี๋ยวมันจะมาเองถ้าคุณเมื่อไหร่คุณลงมือทำเงินมันจะมาทันทีค่ะนะคะอย่ารอให้มีเงินนะคะอย่ารอเมื่อพร้อมให้ลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อมนี่แหละค่ะนี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอกคุณนั่นเองนะคะและนะคะ เช้านี้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะโอ้โหทุกคนนะคะ Queen of นะคะ Queen of Cup แล้วก็ The Empress นะคะ ราชินีออกมา 2 ราชินี ราชาออกมานะคะ ราชาออกมา 3 ราชาและ The Emperor ชีวิตคุณกำลังก้าวไปสู่ในถนนที่ดี เพราะฉะนั้นไพ่มาแนะนำให้คุณเข้าใจเย็นให้พอพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามานั่นเอง ไม่เจริญรุ่งเรืองได้ไงคะ The Empress The Emperor ไพ่ดีอยู่แล้วค่ะทุกคน วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ